เรื่องนี้เป็นเรื่องวิบากกรรมของสามีคุณยายผางไทยอ่อน ซึ่งขณะนี้คุณยายผางอายุ 89 ปีแล้ว คุณยายผางได้เล่าเรื่องกฏแห่งกรรม หรือกรรมตามมาสนองให้ฟังว่า คุณยายเกิดมาเป็นลูกชาวนา พออายุได้ 20 ปี ก็ได้แต่งงานอยู่กินกับหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกัน ชื่อนายช่วงไทยอ่อน พอแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ยึดอาชีพทำไร่ทำนา ตามที่ผู้ใหญ่เคยทำกัน และเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นฝูงๆ เพื่อเอาไว้ทำไร่ ไถนา หรือเอามาเทียมเกวียน หรือไม่ก็เอาไว้ขาย สมัยเมื่อ 70 ปีก่อนโน้น บ้านเมืองเรายังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้ อะไรอะไรก็ไม่อดไม่อยาก ไม่ทุกข์ยาก ข้าวปลาอาหาร อุดมสมบูรณ์ไปหมด วัวควายก็ไม่มีค่างวดอะไร การคมนาคมไปไหนมาไหน อย่างมากก็ขี่ม้า หรือไม่ก็ขี่เกวียนกันไป ยายผางกับตาช่วง มีลูกชายหญิง 4-5 คน อายุตาช่วงตอนนั้นคงจะอยู่ในราว 50 กว่าปีเห็นจะได้ ยายก็คงจะอายุ 40 กว่าปี ประมาณปีพ.ศ. 2490 ในปีนั้น ตาช่วงคิดอย่างไรก็ไม่รู้ คือคิดอยากจะฆ่าวัวควายขายให้คนกิน เพราะวัวควายตอนนั้นก็เลี้ยงเอาไว้มากมาย ในเย็นวันหนึ่ง ตาช่วงก็ได้มาปรึกษากับยายว่า
ยายเอ้ย วัวควายของเราก็เลี้ยงเอาไว้มากมาย จะคอยให้คนเขามาซื้อเอาไปทำไร่ไถนา เอาไปเทียมเกวียน หรือว่าเอาไปฆ่ากิน มันก็คงจะยาก เพราะวัวควายคนอื่นเขาก็มีถมไป สู้เราจับเอามันมาฆ่าขายเนื้อให้คนกิน ได้เงินมาใช้ไม่ดีกว่าหรือยาย
พอยายได้ยินตาช่วงผู้เป็นสามีพูดเช่นนั้น ตอนแรกยายก็ตกใจ เพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้ยินคำว่าฆ่าวัวควายจากปากสามีของตน เพราะพ่อแม่ของยายเองท่านไม่เคยฆ่าวัวควายหรือสัตว์ใหญ่อย่างนี้มาก่อนเลย ยายก็ตอบไปว่า
ตาช่วง แกจะบ้าไปแล้วหรือ วัวควายเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อคนเรา ที่เรามีข้าวมีของ มีอยู่มีกินมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่เพราะวัวและควาย ช่วยพลิกฟื้นดิน ทำไร่ไถนา เอาวัวเอาควายมาเทียมเกวียน ทำการขนส่งข้าวของต่างๆ ก็เพราะวัวและควายเหล่านี้ไม่ใช่หรือ แกคิดยังไงถึงคิดจะฆ่าเขาได้ลงคอ แกไม่คิดถึงบุญคุณของเขาเหรอตาช่วง อีกอย่าง แกไม่กลัวเรื่องบาปเรื่องกรรมจะตามมาสนองหัวแกเหรอ
ตาช่วงพอได้ยินคำว่าบาปกรรมแค่นั้น ถึงกับนิ่งอึ้งไปเลย แต่พอแกนิ่งคิดอยู่สักครู่ ก็ตอบว่า
ยาย หากแกกลัวบาปกรรม ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันดอก ฉันจะหาคนมาช่วยฆ่าเอง
ถึงแม้ยายจะพูดหวานล้อมต่างๆนานา ทั้งคัดค้านอย่างไร ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ สุดท้ายตาช่วงเลยไปหาคนงานในหมู่บ้านมาอีก2 คน เป็นลูกมือในการฆ่าวัวควายขาย การฆ่าวัวควายของตาช่วง แกจะเอาบริเวณหลังบ้านเป็นที่ฆ่า คือตัวใดที่จะฆ่า ก็จะเอาเชือกมาคล้องคอผูกเอาไว้ แล้วก็จูงไปสู่ที่ฆ่า พอเอาเชือกผูกติดกับต้นเสาเรียบร้อยแล้ว ตาช่วงก็จะเอาค้อนมาตีกระหน่ำลงไป ยังหัวของวัวหรือควายที่เคราะห์ร้ายตัวนั้น พอวัวหรือควายโดนค้อนทุบหัวเสียงดัง แค่นั้นมันก็จะดิ้นเพื่อให้หลุดจากการผูกมัด ปากของมันก็จะร้องด้วยความเจ็บปวด ถ้าวัวหรือควายมันพูดได้ มันคงจะพูดอ้อนวอนขอชีวิตจากคนว่า เอาค้อนมาทุบหัวฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด ถึงกับจะฆ่าจะแกล้งฉัน โอ้ย ฉันเจ็บนะ ใช้ฉันทำงานอะไร ฉันก็ทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการไถไร่ไถนา คราดนา เทียมเกวียน ช่วยขนข้าวของ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา ถึงฉันจะหิวน้ำหิวหญ้า เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยบ่นสักคำ แล้วอย่างนี้ยังจะมาตอบแทนบุญคุณฉัน ด้วยการเอาฉันมาทุบมาฆ่า มันยุติธรรมแล้วหรือ ที่มาทำกับฉันอย่างนี้ แม้วัวหรือควายจะร้องอยู่นานอย่างน่าเวทนาสงสาร แต่ตาช่วงก็ยังคงเอาค้อนทุบกระหน่ำลงไป บนหัวของวัวควายที่เคราะห์ร้ายตัวนั้น จนล้มลงไปกองกับพื้นดิน จากนั้นตาช่วงก็จะเอามีดอันแหลมคมทิ่มแทงไปยังซอกคอและบริเวณหน้าอกของวัวควายจนมันตาย แล้วแกกับลูกน้องก็จะพากันจัดการแล่เนื้อขายให้คนที่มาซื้อเอาไปกิน วัวควายบางตัวพอรู้ว่าตัวเองจะโดนฆ่า ดูมันเสื่องซึมเหงาหงอย น้ำตาของมันไหลรินอยู่ตลอดเวลา ตาช่วงหาหญ้าหาน้ำให้มันกิน มันจะไม่ยอมกินหญ้าและน้ำนั้นเลย ยายเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ แต่ยายก็พูดอะไรไม่ได้ พอถึงเวลาทำการฆ่า ตาช่วงกับลูกน้องก็จะมาจูงเอาวัวควายที่จะฆ่านั้นไปสู่หลักประหาร มันจะไม่อยากไป มันพยายามใช้คอสะบัดเชือกที่ผูกอยู่ เพื่อให้หลุดไปสู่อิสรภาพของมัน วัวควายบางตัว พอตาช่วงมาจูงไปสู่ที่ฆ่า มันเหมือนจะรู้ในชะตากรรม มันจะไม่ยอมเดินไปทางนั้นเอาเสียเลย แม้ตาช่วงกับลูกน้องจะพยายามไล่ต้อนไปอย่างไร มันก็ไม่ยอมไป ได้แต่ร้องสะบัดเชือกหนีไปทางอื่น บางตัวถึงกับเข่าอ่อนทั้งสองข้าง คือมันจะเอาขาหน้าทั้งสองพับลงกับพื้น เหมือนคนนั่งคุกเข่า อ้อนวอนขอชีวิต แต่จะดิ้นรนอ้อนวอนอย่างไร มันก็หนีไม่พ้นมือเพชฌฆาตของตาช่วงเลย พอวัวควายที่เคราะห์ร้ายเหล่านั้นโดนฆ่าแล้ว ผู้คนก็จะพากันมาซื้อ เอาเนื้อวัวเนื้อควายไปทำอาหารกินกัน แต่หากวันใดขายเนื้อไม่หมด ตาช่วงก็จะใช้ให้ยายเอาตะกร้าใส่เนื้อ และหาไปขายตามหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ในละแวกนั้น ถ้ายังขายไม่หมดอีก ตาช่วงก็จะเอามาทำเนื้อแห้งบ้าง ทำหม่ำบ้าง ทำส้มเนื้อบ้าง ทำไส้กรอกเนื้อบ้าง แล้วเอาไปหาบขายอีกที กระทั่งวัวควายของตัวเองหมด แกก็หันไปซื้อวัวควายของชาวบ้าน มาฆ่าขายต่อไป พระท่านว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมคือการกระทำด้วยกาย วาจา และใจ หากใครกระทำกรรมดี หรือกรรมชั่วลงไปก็ตาม กรรมนั้นๆก็จะตกเป็นสมบัติของคนคนนั้นในทันที สมบัติที่เกิดจากกรรมดี กรรมชั่วที่ตนกระทำลงไปนี้ เรียกว่า สมบัติบุญ สมบัติบาป จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ มันจะไม่มีวันตกหล่นไปที่ไหนเลย จะแบ่งบุญ แบ่งบาปที่เรากระทำนี้ ไปให้ใครอื่นก็ไม่ได้ เรียกว่า ใครกระทำกรรมอะไร ดีหรือชั่ว ก็เป็นสมบัติของคนคนนั้น ตลอดชีวิตและตลอดไป ทำดีย่อมได้ดีเป็นรางวัลตอบสนอง ทำชั่ว ทำเลว ย่อมได้รับผลของกรรมชั่วนั้นตอบสนองเช่นกัน ดังเรื่องของตาช่วงคนนี้ หลังจากที่ฆ่าวัวและควายขายมาถึง3 ปี เจ้ากรรมนายเวรที่ตาช่วงก่อกรรมทำเข็นไว้ เขาจะมาทวงถาม เอาความเจ็บปวด ความทรมานของเขาคืนไปบ้าง ในเย็นวันหนึ่งของปีนั้น หลังจากตาช่วงเสร็จภารกิจทางบ้านแล้ว ก็ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้าน ไปพูดคุยเล่นกับญาติญาติ แกนั่งพูดคุยกับบรรดาญาติจนมืดค่ำ ก็กะจะลุกขึ้นยืนเพื่อเดินกลับมาบ้าน ทันใดนั้น ขาของแกที่เคยลุกขึ้นนั่ง ยืน เดินได้ มันกลับกลายเป็นไม่มีเรี่ยวมีแรง กลายเป็นคนขาอ่อน ขาเปลี้ย หมดเรี่ยวแรงไปเสียเฉยๆอย่างนั้น แกพยายามลุกอย่างไรก็ไม่สามารถจะลุกยืนได้เหมือนอย่างปกติที่เคยทำมา แขนขาด้านซ้าย มันชา ตายด้านไปหมด สุดท้ายพวกญาติญาติเห็นว่าไม่ดี เลยพากันหามร่างของตาช่วง มาส่งยังบ้านยาย พอมาถึงบ้านไม่นาน แกก็ปวดหนักปวดเบาอย่างมาก แต่ทว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ถ่ายไม่ออก ได้แต่เบ่ง แต่ก็เบ่งไม่ออก แกคงจะเจ็บปวดเต็มทน จึงได้แต่ร้อง ได้แต่คราง ฟังเสียงร้องก็ไม่ผิดเพี้ยนจากเสียงของวัวควาย ยามที่แกเอาค้อนทุบหัวพวกมันอย่างนั้นเลยทีเดียว เสียงร้องครางของแก ดังอยู่ตลอดเวลา เพราะขับถ่ายไม่ออก ทั้งหนักและเบา ต้องทรมานมาก ผู้คนต่างก็ได้ยินเสียงร้องคราง จึงพากันมาดูอาการเจ็บป่วยกระทันหันของตาช่วง เต็มบ้านไปหมด บางก็ว่าผีเข้า ไปตามหมอธรรมมารักษา แต่อาการตาช่วงกลับไม่ดีขึ้นมาเลย แกนอนร้องครางตลอดทั้งคืน ยายก็คิดว่า นี่ละเนาะเวรกรรม พอถึงตอนเช้า เห็นว่าอาการป่วยของตาช่วงไม่ดีขึ้น ยายและบรรดาญาติก็พากันเอาวัวเทียมเกวียน แล้วนำตาช่วงส่งโรงพยาบาล พอตาช่วงไปถึงโรงพยาบาล หมอก็เอาไปตรวจดูอาการป่วย แล้วหมอทำการสวนเพื่อให้ขับถ่ายออกมาได้ อาการป่วยของตาช่วงค่อยดีขึ้นมาหน่อย อาการร้องและครางจึงค่อยหยุดไป ตาช่วงอยู่ที่โรงพยาบาล 7-8 วัน เพื่อพักรักษาโรคอัมพาต แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นมาเลย ยิ่งเห็นเขาเอารถเข็นคนตาย ออกมาจากโรงพยาบาล คือคนตายเพราะโรคอหิวา เลยหวาดกลัว จึงพากันลาคุณหมอ กลับมาพักรักษาอยู่ที่บ้าน พอมาถึงบ้าน ยายและลูกๆก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้ จะขับถ่าย ยายก็ให้ขับถ่ายใส่กระโถน หากปวดเบาก็ขับปัสสาวะออกมาตามสายยางที่หมอต่อไว้ให้ แล้วก็กางมุ้งให้นอนอยู่บนบ้าน ในขณะที่ตาช่วงนอนป่วยอยู่นี้ แกจะถามหามีดคู่มือที่เคยใช้ฆ่าวัวควาย ยายและลูกๆก็ไปเอามาให้แก ตาช่วงจะหวงมีดเล่มนั้นมาก คือจะเอามีดเล่มนั้นวางเอาไว้ไม่ห่างกายเลย หากมีใครสักคนมาเยี่ยมดูอาการป่วยของแก แกจะรีบหยิบเอามีดเล่มนั้นมากอดเอาไว้ เสมือนกลัวว่าใครจะมาแย่งเอามีดเล่มนั้นไป ตาช่วงนอนป่วยทรมาน เป็นอัมพาต ขับถ่ายไม่ได้เช่นนี้ เป็นเวลาถึง3 เดือนกว่าๆ วันหนึ่ง ลูกชายคนเล็กเกิดป่วยเป็นไข้ ทางภาคอีสานเรียกว่า เป็นไข้หมากไม้ หากใครป่วยเป็นไข้หมากไม้นี้ คืนกินผลไม้เข้าไปละก็ ถ้ารักษาไม่ทัน อาจถึงแก่ความตายได้ในเวลาไม่นาน ยายที่มัวแต่ดูอาการป่วยของตาช่วง เลยไม่ค่อยมีเวลาสนใจกับอาการป่วยไข้ของลูก จนลูกเผลอกินผลไม้เข้าไป มันเลยผิดอาการไข้นั้น ลูกตัวร้อนมาก ไข้ขึ้นสูง รักษาไม่ทัน สุดท้าย ลูกชายคนเล็กก็เสียชีวิต เมื่อลูกชายยายตาย ยายและญาติญาติก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตาช่วง พอป้อนข้าวป้อนน้ำเสร็จแล้ว ก็ปล่อยให้แกนอนป่วยอยู่คนเดียวบนบ้าน เพราะยายแล้วชาวบ้านก็พากันไปจัดงานศพของลูกชาย พอเอาศพลูกชายของยายไปไว้ที่ป่าช้า ในเวลานั้นได้ปล่อยให้ตาช่วงอยู่คนเดียวที่บ้าน แกคงจะคิดหนัก คิดสงสารลูกที่มาตายจาก คิดว่าตัวเองอยู่ไปก็เป็นภาระแก่ลูกเมีย และคิดว่าตัวเองป่วยคงจะไม่รอดแน่ การที่ต้องทรมานในการกิน การขับถ่าย ไปไหนมาไหนไม่ได้ เราควรตายดีกว่า ตาช่วงคงจะคิดแบบนี้ คิดแล้ว แกก็เอามีดข้างกายขึ้นมา กระหน่ำแทงลงไปที่หน้าอก และตามร่างกาย จนตัวตาย โดยที่ยายและลูกๆ ไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลืออะไรได้เลย มีดเล่มนั้นคือมีดที่แกใช้ฆ่าวัวฆ่าควาย ศพแล้วศพเล่า บัดนี้มีดเล่มเดียวกันนั้น ได้ย้อนหันกลับมาฆ่าตัวของตาช่วงเอง ผู้เป็นเจ้าของมีดมรณะเล่มนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องกฏแห่งกรรม หรือว่ากรรมตามสนองแล้ว มันจะเป็นอะไรไปเล่า คุณยายผางไทยอ่อน กล่าวในที่สุด แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม?